สวัสดีครับทุกคน และนี่คือการสรุปเรื่องของวิทยาศาสตร์ โลกและอวกาศ ม หก ใน สิบ นาทีครับ โดยเราต้องเริ่มจากคำว่า Big Bang ก่อน คำว่า Big Bang นี้ฟังดูเหมือนยิ่งใหญ่อลังการ แต่แท้จริงแล้วเกิดจากการดูถูกและไม่ให้การยอมรับในทฤษฎีนี้ โดยทฤษฎีนี้เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวโซเวียต นั่นก็คือคุณอเล็กซานเดอร์ ฟริดแมน แล้วก็บาทหลวงชาวเบลเยียมที่ชื่อว่าคุณจอร์จเลอร์แมน ซึ่งแน่นอนเลยครับว่าในตอนนั้นไม่ได้รับการยอมรับ แต่มีทฤษฎีที่ช่วยสนับสนุนความคิดนี้ ซึ่งหลักฐานสำคัญนั่นก็คือคลื่นไมโครเวฟพื้นหลังที่รบกวนคลื่นวิทยุของนักวิทยาศาสตร์ตลอดเวลา นั่นเองจึงเป็นร่องรอยและทฤษฎีว่าโลกของเรามีการขยายตัว และเริ่มมาจากจุดเล็กๆและเรียกว่าเลยนะครับว่ากว่าทฤษฎีนี้จะได้รับการยอมรับก็ต้องผ่านอะไรมามากมาย
เห็นได้ชัด
เพราะฉะนั้นแล้วเราไปดูเรื่องราวต่อจากความพยายามนี้กันเลยดีกว่า กับโลกและอวกาศ ม หก ครับ
เอกภพของเรานั้นเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ที่ร้อนและหนาแน่นอย่างมหาศาล ก่อนจะขยายตัวและเย็นลงเรื่อยๆ ทำให้เกิดการรวมตัวของไฮโดรเจนและฮีเลียมจนก่อเป็นดาวฤกษ์ และดาวฤกษ์ก็รวมกลุ่มกันกลายเป็นกาแล็กซี เราพบว่ากาแล็กซีที่อยู่ใกล้เราจะเคลื่อนที่ช้ากว่าในขณะที่กาแล็กซีที่อยู่ไกลจะถอยห่างด้วยความเร็วมากกว่า ซึ่งเป็นหลักฐานชัดเจนว่าเอกภพกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยกาแล็กซีทางช้างเผือกซึ่งเป็นบ้านของเรา มีโครงสร้างซับซ้อนทั้งนิวเคลียสที่เต็มไปด้วยดาวฤกษ์หนาแน่น แถบกังหันที่โอบล้อมและฮาโลที่อยู่รอบนอกครับ
ความสว่างของดาวฤกษ์ขึ้นอยู่กับกำลังพลังงานที่ปล่อยออกมา และระยะทางจากผู้สังเกต ดาวที่มีความสว่างมากอาจไม่ได้อยู่ใกล้เสมอไป แต่เพราะมีพลังงานสูงทำให้เกิดเป็นโชติมาตรปรากฏและโชติมาตรสมบูรณ์ โดยโชติมาตรปรากฏคือความสว่างของดาวที่มองเห็นจากโลก ส่วนโชติมาตรสมบูรณ์คือความสว่างที่แท้จริงของดาว ซึ่งคำนวณโดยสมมติฐานว่าดาวทุกดวงอยู่ห่างจากโลกในระยะทางเท่ากัน คือ สิบ พาร์เซก ขณะที่สีและอุณหภูมิของดาวก็สัมพันธ์กันโดยตรง ดาวสีน้ำเงินร้อนที่สุด ส่วนดาวสีแดงเย็นที่สุด และสิ่งเหล่านี้ทำให้เราจัดสเปกตรัมของดาวออกเป็น เจ็ด ชนิด คือ O B A F G K และ M ดาวฤกษ์เองก็มีวงจรชีวิตที่ต่างกันไป ขึ้นอยู่กับมวลตั้งต้น หากมีมวลน้อยก็จะสิ้นสุดที่การเป็นดาวแคระขาว แต่ถ้ามีมวลมหาศาลอาจจะระเบิดเป็นซูเปอร์โนวา
ระบบสุริยะที่เราอาศัยอยู่นั้นเกิดจากการยุบตัวของเนบิวลาสุริยะ ส่วนกลางกลายเป็นดวงอาทิตย์ ส่วนที่เหลือก่อตัวเป็นดาวเคราะห์และบริวาร โดยดาวเคราะห์แบ่งออกเป็นดาวเคราะห์หินอย่างโลก ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สอย่างพฤหัสบดีและเสาร์ และดาวเคราะห์น้ำแข็งอย่างยูเรนัสและเนปจูน โลกของเรามีเงื่อนไขเหมาะสมที่สุดสำหรับการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต เพราะอยู่ในเขตเอื้ออาศัย มีระยะทาง มวล และอุณหภูมิสมดุลที่เหมาะสมจากดวงอาทิตย์นั่นเองครับ
ดวงอาทิตย์ประกอบไปด้วยโครงสร้างภายใน สาม ชั้น คือ แก่น เขตแผ่รังสี และเขตพาความร้อน ส่วนชั้นบรรยากาศประกอบไปด้วยโฟโตสเฟียร์ โครโมสเฟียร์ และคอโรนา เรามักสังเกตเห็นปรากฏการณ์จุดมืดบนผิวดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นบริเวณที่อุณหภูมิต่ำกว่ารอบข้าง แต่มีสนามแม่เหล็กเข้มข้นมาก และทั้งหมดนี้เราศึกษาได้ด้วยกล้องโทรทรรศน์ที่ตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหลากหลายย่าน ตั้งแต่คลื่นวิทยุ อินฟราเรด แสงที่ตามองเห็น อัลตราไวโอเลต ไปจนถึงรังสีเอ็กซ์ เพื่อให้เห็นภาพจักรวาลได้ครบถ้วนมากขึ้น เช่น กล้องวิทยุ ฟานส์ ที่ใช้ในการศึกษากาแล็กซีและเนบิวลา
มีความรู้ขนาดนี้แล้วแต่ไม่นำไปใช้ก็อาจจะเสียดายแย่ และนี่ก็คือเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ได้รับความรู้จากเรื่องนี้ไปจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ โดยเทคโนโลยีของผมครับ ผมคิดค้น Stellar Lens เลนส์ดวงดาวที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบให้เป็นหอดูดาวจักรวาลยักษ์ ลองคิดดูสิครับ ถ้าทุกคนบนโลกไม่ต้องใช้กล้องโทรทรรศน์ ไม่ต้องบินขึ้นอวกาศ แต่สามารถเงยหน้ามองฟ้าและเห็นกาแล็กซี่หลายพันล้านปีแสงด้วยตาเนื้อ ได้เห็นเนบิวลาสีสดและการเต้นรำของจักรวาลได้ชัดราวภาพโฮโลแกรม เทคโนโลยีนี้ครับ มันไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่มันคือหน้าต่างใหม่ที่จะทำให้มนุษย์ทุกคนบนโลกได้เห็นความยิ่งใหญ่ของเอกภพร่วมกัน
เทคโนโลยีของผมคืออุปกรณ์พกพาที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ รับพลังงานจากแสงอาทิตย์ผ่านแผงโซลาร์เซลล์ จัดเก็บพลังงาน พลังงานที่ผลิตจะถูกเก็บไว้ในแบตเตอรี่เทียมรุ่นใหม่ที่มีความจุสูง แปลงพลังงาน ภายในกล่องมีวงจรอินเวอร์เตอร์ เปลี่ยนไฟฟ้าให้ตรงกับความต้องการของอุปกรณ์ ระบบควบคุมอัจฉริยะ มีหน้าจอหรือไฟแสดงสถานะ ความปลอดภัยและความทนทาน โครงสร้างถูกออกแบบให้ทนฝุ่นทนน้ำ
เทคโนโลยีของผมนะครับ เป็นดาวเทียมสถานีลอยฟ้า ขนาดมหึมาที่โคจรในชั้นบรรยากาศสูง ใช้แผงรับแสงแบบโปร่งใสสามมิตินะครับ ที่กางออกเหมือนใยแมงมุมขนาดใหญ่ สามารถดูดซับพลังงานแสงอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มทุกทิศทาง แม้ยามกลางคืน เพราะสะท้อนเก็บพลังงานจากชั้นบรรยากาศโลกและดวงจันทร์ แปลงพลังงานเป็นโฟตอนควอนตัมคงที่แล้วส่งลงในโลกในรูปของลำแสงไร้สายที่ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ พลังงานนี้สามารถชาร์จอุปกรณ์เครื่องจักรและเมืองทั้งเมืองโดยไม่ต้องใช้สายไฟ
และนี่คือเทคโนโลยีของเรานะคะ Step is Power หรือว่าแผ่นปูพื้นอัจฉริยะ แผ่นปูพื้นนี้จะปูไว้ตามพื้นที่ที่นักบินอวกาศหรือว่าหุ่นยนต์ต้องเดินผ่านบ่อยๆ สามารถผลิตไฟฟ้าได้จากแรงกดทับหรือว่าการสั่นสะเทือน ทุกก้าวที่เหยียบจะเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า เก็บในแบตเตอรี่ พลังงานที่ได้สามารถนำไปใช้กับไฟส่องสว่าง ระบบเซ็นเซอร์ หรือว่าเครื่องวัดสภาพอากาศ เทคโนโลยีนี้สามารถช่วยลดการพึ่งพาพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์เพียงอย่างเดียว และใช้พื้นที่เดินที่มีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ซึ่งเทคโนโลยีที่จะนำเสนอนะคะ คือการติดแผ่นโซลาร์เซลล์ใบไม้ค่ะ การติดแผ่นโซลาร์เซลล์ใบไม้เนี่ยช่วยเรื่องการประหยัดพื้นที่ แล้วก็สามารถผลิตพลังงานสะอาดเลียนแบบการทำงานของการสังเคราะห์แสงของพืชค่ะ ซึ่งสามารถนำพลังงานเนี่ยเก็บเข้าไปในแบตเตอรี่ แล้วก็นำมาใช้ได้ค่ะยามจำเป็น หรือว่าจะเป็นพลังงานทดแทนได้ค่ะ และยังทำให้ธรรมชาติเนี่ยยังคงอยู่กับเราได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
สรุปจักรวาลคือการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เอกภพดาวฤกษ์ระบบสุริยะ ดวงอาทิตย์ จนถึงสิ่งมีชีวิตครับ ทุกสิ่งล้วนเชื่อมโยงกันและสะท้อนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของเอกภพกลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ